สวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister. M Channel ครับเรายังมาในบรรยากาศของชุดเดิมนะครับเพิ่มเติมคือมีหมวกเล็กน้อยนะครับเพราะว่าอากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับก็ในยามค่ำคืนแบบนี้มันเหมาะแก่การนะครับตัดต้นไม้นะครับแยกขยายพันธุ์เพราะว่ามันเป็นเวลาในยามค่ำคืนที่ต้นไม้เขาจะพักการเจริญเติบโตและที่สำคัญคือเวลาเราตัดลูกตัดไหลเขาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเหี่ยวไม่ค่อยโทรมไม่ค่อยไหม้นะครับก็จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับวันนี้เป็นคอนเทนต์ที่เพื่อนๆเห็นหน้าปกแล้วไม่ต้องกังวลหรือไม่ต้องกลัวว่าผมจะพูดไปเรื่อยนะ Mister M เห็นด้วยนะครับประจักษ์ด้วยสายตาก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับวันนี้เราจะมาแยกขยายพันธุ์โคโลคาเซียไวท์ลาวาครับแต่เป็นการแยกไหลนะเพื่อนๆนะเนาะไหลไวท์ลาวาเนี่ยส่วนมากทุกคนจะเข้าใจว่าไวท์ลาวาเป็นไม้แยกหน่อนะครับแต่ต้นที่ Mister M ได้มาเนี่ยเป็นไม้แยกไหลนะครับแต่ไม้หน่อเขายังไม่ขึ้นไม่รู้ว่าต้นนี้จะมีหน่อไหมนะครับแต่ที่สำคัญเขาให้มาแล้วก็คือไหลเนี่ยนะครับตอนนี้ได้มา2ต้นนี่นะครับเพื่อนๆ2ต้นนี้นะครับมันจะโตนะครับเกินแม่เขาแล้วนะครับก็เลยต้องจำเป็นต้องแยกก่อนนะครับและที่สำคัญนั่นก็คือดูแม่เขาครับต้นเล็กๆแบบนี้หน้าตาเขาแบบโอ้โหสวยงามมากๆนะครับความด่างความลายเข้ามาแล้วนะครับหน้าตาเขาก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับดูใบนี้ก็ได้นะครับเนี่ยนะครับต้นเล็กๆนะครับแต่มีลูกแล้วนะครับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะครับมาแยกนะครับไหลนะแปลกใจไหมครับเพื่อนๆไหลนะครับไวท์ลาวานะครับจริงๆไวท์ลาวาเขาเป็นหน่อใช่ไหมครับแต่วันนี้มันเป็นไหลเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าเส้นทางของไหลของเขานะครับออกมายาวขนาดไหนนะครับหรือจะมีข้อไหมนะครับหรือว่าเป็นไหลข้อเดียวนะครับเหมือนไม้เมาอีสไลด์ด้านหลังนี้นะครับที่เราเพิ่งแยกกันไปเมื่อ EP ที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวเราลองมาคุยเขี่ยกันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆดูสิครับว่า ไหลของเขาหรือ นะครับ ข้อของเขาจะเป็นยังไงนะครับโอ้โหลึกมากนะเพื่อนๆดูสิครับ เขาออกลึกมากเหมือนกันนะนี่โอ้ไม้เขายกขึ้นมาสูงมากนะครับ หรือว่า Mister M จะพูดผิดนะเพื่อนๆอันนี้เขาจะเป็นไม้หน่อหรือเปล่าที่เขา แยกออกมาจากแม่นะครับไม่รู้ว่าจะเป็นไม้หน่อหรือจะเป็นไม้ไหลนะแต่ Mister M คิดว่ามันน่าจะเป็นไม้ไหลนะ เอาละได้ต้นตอเขาละ Mister M จะตัดละเพื่อนๆนะตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยตรงนี้เลยนะ เนี่ยอันนี้คือ ไหลหรือหน่อเขานี่แหละเดี๋ยวเราลองมาลุ้นกันว่าเขาจะเป็นไหลหรือเป็นหน่อนะ จะพยายามตัดชิดแม่เขามากที่สุดนะครับคือบริเวณตรงนี้เลยนะครับ นี่นะนี่นะตัดนะครับ นี่ขาดแล้ว ขาดแล้วมาลุ้นกัน เพื่อนๆมาลุ้นกันว่าต้นของเขาจะเป็นในลักษณะแบบไหนนะเพื่อนๆนะครับมาลุ้นแล้วมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับถือขึ้นมาแล้วเพื่อนๆนะได้มาแบบนี้นี่ต้นนี้เป็นไหลจริงๆเพื่อนๆเห็นไหม นะครับไหลออกมาแบบนี้เลยครับ เพราะว่าเห็นไหมครับไม้เขามีปลายไหลตรงนี้ขึ้นยกขึ้นเป็นแบบนี้นะครับยกแบบนี้แสดงว่าตรงนี้คือปลายไหลนะครับแสดงว่านี่แหละ ไวท์ลาวานะครับ มีแบบไหลด้วยนะครับเพื่อนๆมีแบบไหลด้วยฉะนั้นแล้วไวท์ลาวาอาจจะออกสามารถออกได้ทั้งสองแบบเพราะว่าแบบที่เรารู้กันมาอยู่แล้วก็คือเขาให้หน่อใช่ไหมครับแต่วันนี้ Mister M พาเพื่อนๆมาดูว่าเขาก็ให้ไหลเช่นเดียวกันนะครับไหลที่1โอ้โหสมบูรณ์มากเพื่อนๆดูรากเขาสิครับสมบูรณ์มากๆนะครับหน้าใบ2ใบแบบนี้นะแต่ความด่างความลายยังไม่มานะครับ ดูที่โคนก็ยังไม่มีต้นหน่ออะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกต้นหนึ่งก็แล้วกันว่าหน้าตาของเขาจะเป็นไหลแบบนี้หรือเปล่านะครับหรือว่าเขาจะเป็นหน่อนะครับแต่น่าจะเป็นไหลเนาะเพื่อนๆเนาะเพราะว่าออกมายาวขนาดนี้นะครับ มาครับต้นที่2จะมาในลักษณะแบบไหน เพื่อนๆ แป๊บเดียวเลยเห็นไหมเนี่ย แค่คุยตรงนี้นะครับคุยตรงนี้ก็เจอปลายไหลเขาแล้วนะครับเจอปลายไหลเขาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะคุยลงไปหา ต้นตอเขานิดนึงนะครับต้นตอเขานิดนึงว่า เขาเป็นในลักษณะแบบเหมือนต้นที่หนึ่งหรือเปล่านะครับ โอ้โหลึกเหมือนกันนะเพราะว่า ต้นนี้ Mister M เป็นไม้ตัดสดนะ Mister M ซื้อเป็นไม้ตัดสดมานะครับ ก็เลยปลูกลึกนิดนึงนะครับปลูกลึกนิดนึงได้ละ อยู่ข้างล่างนู่นเลยนะครับ ได้แล้วนะครับ ก็ดึงขึ้นมาดูซิ นะครับ เราต้องการแยกลูกเขาอยู่แล้วลูกเขาจะโตกว่าแม่แล้วนะครับตอนนี้ ได้มาอีกหนึ่งต้น ดูนี่เลยเพื่อนๆ มีข้อไหมเนี่ย เดี๋ยวนะเพื่อนๆลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่าเขามีข้อหรือเปล่า นี่เพื่อนๆเขามีข้อไหลครับตรงนี้เห็นไหมเพื่อนๆเห็นรากตรงนี้ไหม เนี่ยตรงเนี้ยตรงปลายนิ้วชี้ Mister M เนี่ย นะเขามีรากนะครับแสดงว่าตรงนี้เป็นข้อนะเพื่อนๆเนี่ยตรงนี้เป็นข้อ นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นปลายไหลแสดงว่าเราตัดได้อีกชิ้นหนึ่ง นะตัดเดี๋ยวล้างน้ำให้เพื่อนๆดูเลยว่าเป็นข้อจริงไหมนะครับตัดตรงนี้เลยนะครับ เอาตัดแล้วอันนี้ก็จะเป็นปลายไหลแล้วนะครับปลายไหลแล้วได้มาแล้วนะครับ2ต้นนะ มาดูลุ้นกันครับว่า ตรงนี้นะครับเป็นข้อจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวล้างน้ำก่อนนะครับ ตอนนี้ Mister M ล้างน้ำมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆมาดูสิครับนะครับเขามีเหมือนจะมี ปมรากขึ้นมาแบบนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นปมรากหรือว่าข้อตา แต่ลักษณะก็คือจะมีเป็นข้อตรงนี้นะครับ แต่ยังไม่เห็นตาเขานะก็น่าจะเป็นข้อตานั่นแหละที่ Mister M มองนะครับ ฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะเอาปลูกไว้นะกับต้นแม่เขาแบบนี้แหละนะครับ ฝากกับต้นแม่เข้าไปเลยนะครับ เราก็จะเอาฝังลงไปในดินปลูกตรงนี้เลยนะครับ เพื่อนๆ ฝังในระดับที่มันอาจจะไม่ลึกมากนะครับ ประมาณสัก1เซนนะครับ ฝังกบลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวถ้า เขาได้สารอาหารได้กิน เดี๋ยวเขาก็จะงอกขึ้นมาเองนะครับ ในรูปแบบ ที่เป็นลำต้นขึ้นมานะครับ วันนี้เราได้2ต้นนะครับสำหรับ ไหลไว้ลาวา <laughs> นะครับ พูดได้เต็มปากเลยครับว่าเป็นไหลไว้ลาวานะครับ แต่เรายังไม่ได้ไม้หน่อไว้ลาวาขึ้นมาเลยนะครับไปเรามาลงมือปลูกกันต่อดีกว่านะครับมาครับสำหรับการปลูกนะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ Mister M จะใช้กระถางที่ใบเล็กที่สุดนั่นก็คือใช้กระถาง4นิ้วนะครับ เพื่อนๆ4นิ้ว ก็วิธีการปลูกก็เหมือนเดิม ดินยังเป็นถุงเดิมเพื่อนๆเนี่ยดินแบบร่วนซุยถุงเดิมนะครับ ก็บอกเพื่อนๆไม่ได้จริงๆนะครับ นี่นะครับแล้วก็ใส่ดินลงไปนะใส่ดินลงไปประมาณครึ่งหนึ่งนะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอาต้นไวท์ลาวาของเราลงมาปลูกนะครับ ยิ่งกระถางเล็กนะครับรากเขาจะเดินไวมากนะครับ แล้วเราก็จะได้เปลี่ยนกระถางเขาไวขึ้นอีกนิดนึง ส่วนถ้าเราใช้กระถางใหญ่เนี่ยค่อนข้างจะรอเวลานิดนึงนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยกระถางใหญ่ไปสารอาหารเยอะไป ทำต้นชะงักอีกนะทำต้นชะงักอีกก็เป็นปัญหากับเราอีก แต่ถ้ากระถางเล็กๆนะครับ มันดูแลง่ายนะครับ แล้วก็ใส่ดินกบลงไปนะครับ กดให้ พอแน่นนะครับเพื่อนๆกดให้พอแน่น เพราะว่าดินของ Mister M เป็นดินร่วนซุยอยู่แล้วนะครับ กดแน่นยังไงเดี๋ยวเอาไปแช่น้ำก็สบายมากนะครับ เขาก็กลับมาร่วนซุยเหมือนเดิมนะครับ ขนาดดินเหนียวนะเพื่อนๆเนาะปลูกแบบโอ้โหปั้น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 ใส่รากแบบนี้นะครับเขายังไม่ตายเลยเพื่อนๆเนาะเขายังไม่ตายก็สบายมาก ฉะนั้นดินร่วนซุยนี่ไม่มีปัญหาแน่ๆนะครับ นี่1ต้นได้แล้วนะครับ อีกต้นหนึ่งก็เช่นเดียวกันก็ใช้กระถาง4นิ้วนี่แหละนะครับ กระถางใบเล็กๆ ดูแลง่ายๆนะครับ ใส่ดินลงไปครึ่งหนึ่งนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็ ดูสิครับโอ้โหรากแบบเยอะมากนะครับรากแบบเยอะมากนะครับ ใส่ลงไป นี่นะครับ ไวท์ลาวานะครับ เป็นไม้ตัดสดนะครับ อายุประมาณเกือบ2เดือนเนาะเกือบ2เดือนนะครับ ไม่น่าจะถึงเนาะประมาณเดือนกว่า เดือนนิดนึงน่าจะเดือนสัก1สัปดาห์นี่แหละนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้นะครับ มีเพื่อนๆเขาขอว่าไม้ตัดสดที่ Mister M ซื้อเป็นมิโดริใช่ไหมครับ ที่ซื้อมาแล้วมาแนะนำเพื่อนๆว่าให้ตัดใบทิ้งหมดเลยแล้วเขางอกไวมากนะครับ ตอนนี้เขาขึ้นมา3ใบแล้วเพื่อนๆนะ เดี๋ยวสิ้นเดือนก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูว่าเพราะว่ามีเพื่อนๆขอดูว่า ตัดใบทิ้งออกหมดแล้วนะครับเป็นยังไงหลังจากปลูกไปแล้ว1เดือนนะครับก็คือสิ้นเดือนนี้แหละเดี๋ยวเรามาเจอกันว่ามิโดริตัดสดเป็นยังไงแต่ไวท์ลาวาตัดสดตอนนี้ให้ลูกมา2ต้นแล้วนะครับ โอ้โหเสียงธรรมชาติมากนะครับมีกบมี อึ่งอ่างนะร้องระงมเลยนะครับช่วงนี้อากาศแปรปรวนเนาะเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดร้อนนะครับก็เป็นอันตรายต่อต้นไม้เราเหมือนกันนะครับทั้ง เชื้อราทั้งหนอนอะไรเยอะแยะเลยนะครับเสร็จเรียบร้อย นี่นะครับ2ต้นของเรานะครับก็เหมือนเดิมครับก็เอาไปแช่ในถาดไดโซไว้นะครับก็แช่ประมาณแบบนี้นะที่ Mister M แนะนำนะครับ ส่วนว่าตอนนี้ Mister M ปลูกมิเซมจำได้ว่ารากมันจะอยู่ตรงนี้บริเวณตรงนี้ Mister M จะแช่น้ำให้ครึ่งกระถางตรงนี้เลยนะครับครึ่งกระถางตรงนี้ฉะนั้นว่า รากของเขาจะได้กินน้ำแช่น้ำตลอดเวลานะครับก็ลดปัญหาเรื่องความเหี่ยวความไหม้ความเฉาไปนะครับเพราะว่าเขาแช่น้ำตลอดเวลาไม้โคโลคาเซีย ถือว่าเป็นไม้น้ำอีกประเภทหนึ่งก็ว่าได้นะครับอันนี้แหละนะครับพาเพื่อนๆมาแยกนะครับไหล <laughs> ไวท์ลาวาต้นเล็กๆนะครับต้นแม่เล็กๆแต่ให้ลูกแบบสวยๆต้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจ Mister M ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับรวมถึงกดกระดิ่งนะครับให้ช่อง Mister M ด้วยนะครับลืมบอกไปว่าไวท์ลาวาต้นนี้เราปลูกแบบน้ำนะครับเพื่อนๆปลูกแบบน้ำก็อาจจะได้ไหลไวหน่อยแต่เพียงแต่ว่า ต้นไม้มันอาจจะไม่ค่อยลำต้นใหญ่สักเท่าไหร่นะครับแต่ฟอร์มถือว่าดีใช้ได้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ